让腿腿。
พี่เอถ่ายรูปนะผมถ่ายวิดีโอ อ่าพูดไทยได้ด้วยนะ ครับ ถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปพี่เอถ่ายรูปหน่อย ผมถ่ายวิดีโอ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอขอข้ามหน่อยนะ
ถ่ายขี่ม้าก็ร้อยบาทเองนะครับ
那个在前面哦，我会跟你安排，不要自己走进来，在前面那个地方哦。
เอาพี่เอหลบหน่อย
ถ่ายไปถ่ายไป
อุ้ย
เอาเขาไปข้างนู้นเหรอ
ตัวใหญ่
ไปที่ไหนอ่ะเขาจะพาไปที่ไหนอ่ะ
เขาเดินวนรอบนี้แหละ พี่เอถ่ายก็ถ่ายไปไง
รอบนี้เลย
ถ่ายก็ถ่ายไปเออ
ที่อยากขี่ไหมลูก
จิ๊กซอว์สนุกนะเป็นประสบการณ์ชีวิต ไม่น่ากลัวเลยขี่ม้า
ไม่น่ากลัวแต่บางคนหล่นลงมาพิการ
สนุก พี่เก๋เลือกเองป่ะม้า
เฮ้ยแต่สีขาวมันสวยนะ
ตัวใหญ่สุด
เฮ้ยตัวแต่ตัวมันใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวมันอ้วนเลยเผื่อเก๋จะดูผอมลง
你你把后面那个
ถ่ายรูป
อ๋อพี่เอถ่ายให้ติดข้างบนด้วย
ป้ายด้วย
เขาเขาบอกว่าตรงนี้เป็นวิวที่เขาจะหยุด
เอาไหม
คุณเอาไหมไม่เอา
ยืนข้างๆแม่สิลูก
ถ้าผ้า
ใช่ไหม
ถ้าให้ผ้าให้ผ้า
กว่า
กลัวกลัว
มาก
กลัวมากมาก
เอ๊ไปถ่ายด้วยดิกลัวอ้าว จะเอาไปยืนถ่าย เนี่ยหมดรอบเลย
อยากนั่งเลยก็นั่งเลย
เฮ้ยแต่ร้อยหนึ่งถูกกว่าเมืองไทยอีกนะ พี่เอหาไม่ได้จริงๆนะ ตัวใหญ่
พี่เอ